โอ้ ข้าวสะหวันปีนี้งามเด้อทุกคน โอ้ มีลงเด้อข้อย <laughs> พ่อใหญ่ไข่ย่างอยู่โยกๆ อยู่พุ้น โอ้ย
ง
ามงามงามข้าวนี่
โอ้ย ข้าวคืองามแท้บ่ปีนี้นะ ข้าวคืองามแท้
ตูบน้อยสะหวัน
ปาดโธ่
คักเด้เนาะ เฮามาลอง
บ่ได้มาเฮิงแล้วบัดข้าวออกแล้วคักอีหลี โอ้ นี่ข้าวบ่แป๊บนี่
งาม
ที่
สบายดีเด้อทุกคน สบายดีตอนสายๆ เนาะ มื้อนี้เฮาก็มีการนัดหมายกันอยู่หน้าอำมาลาเนาะ เฮาสิมาแกงหน่อไม้ซุ่มแซวแมวเป่ากันกินเนาะ แถวนี้แหละ
แต่ว่าข้าวนะโคตรงาม
ข้าวโคตรงามเลยทุกคนเลย
ข้าวสะหวัน
สองฝั่งทาง
ข้าวบ่แป๊บ แป๊บซี่
ครึมๆ นี่คือฝนสิตก ฝั่งนี้เป็นข้าวบ่แป๊บ ออกมาแล้วข้าวนะทุกคน ส่วนทางนี้ข้าวกลาง หน้าสะหวันฮอดไสบ่
ลุ่มไป
ฮอดนี่บ่ สอนข้าว
โอ้ย
ข้าวกลางเนาะ เขาใส่กันเลย
กลาง สั่งสิเอาผัก
มีแต่ภูเขางามๆ ตัวปีนี้นาเนาะ มันบ่ได้เป็นอีหยัง
เป็น แต่ว่ามันบ่เป็น เป็น แต่ว่ามันงาม
เริ่มมีลายละเบงนาเจ้า
อ้าว ถึงสิจมเลย
ชมบรรยากาศเลาะแคมทางไปเลยเด้อทุกคน
เจ้าผู้ขับรถนี่นะ โคตรยากเลย ขี้ตมหลาย
มีบ่ อยู่ไส
อยู่เถง เอ้า มันเป็นคมเหรอ
คือบ่มีคน
นี่เครื่องเดี๋ยวไว้เนี่ย เอาไปทำไม อยู่คนนั่งสมุกแบบบ่มีคน พูดมันได้ว่าไม่มีคนนะ
เอ้า บ่เห็นเลยสิ
เออ เขาไปซับหน่อไม้
ไปบุญ
ฟืนดังไฟ
นี่หน่อไม้ครับ
ป้า ลง ลง ลง
โอ้ย
มาสมทบ
มาแกงหน่อไม้
เพื่อนอยู่นะ เฮ็ดหยังกินแม่ยาย
กำลังจะย้ายครัว
ครัวผีปอบ
ครัวผีปอบ
เอาคือ
มาใส่แกงไว้ โอเคจ้ะ สวัสดีจ้า เพื่อนแม่จะไปหาหน่อไม้หัวใจทั้งหมดปูจ้ะ
อย่าไปลง
บอกว่าแถวโกก่อนก็พอแกงนี่น้อง เอาเตาลงพุ่นบ่
เออ เฮาเอาไปแกงพุ้นแล้วถ้าฝนบ่ตก
ฮะ
ถ้าฝนบ่ตกเฮาเอาไปแกงพุ้น คนเอาอ้ำ
อันนี้อีหยัง บอนหรือเผือก
ทูน
บอนก็นั่งกกมกอยู่นี่แหละ
<laughs> บอนอันนี้นี่
ย้ายหลุมก่อนนะคะ เออ เหนียวดิ
จะนายกเอาเตา เตามันต้องได้ใส่กระสอบบ่ มันบ่มีหูหิ้ว โอ้ย ลงมาห่างหน้าอันหัวหน้าเพิ่นก็คักแล้วทุกคน
ได้มาอีกรอบแล้วค่ะ
มีกระตงกระ
ตั้งแต่ผู้เรียกบ่ได้มาค่ะ
สองผัวเมียนะพูนกำลังย่างมาพูน
ใช่
พูน
ตั้งแต่บ่าวสุกเมือ เอ้ย ตั้งแต่บ่าวเสือ ตั้งแต่บ่าวเสือเมือก็บ่ได้มา
ก็สิได้มาอีกบ่เนาะ
หึ เอา
มันมาตัดตะเล่นตะเล่น
ก็ได้มาแต่ว่าคันใจคิดฮอด
มาทำไมเมียบ้านนะฮะ แล้วหนูน้องไม่ต้องกลับ รีบๆกลับมา
<laughs> มื้อนี้คือแบบเป็นสาวห้าวๆแท้มื้อนี้นะ
ใส่หมวก
ใส่มงใส่หมวก ใส่ส่งยีน
เลี้ยงงัว
โอ้ สาวเลี้ยงงัว
จ้า โอ้ย โอ้ย บาดนี้
อีหยัง
แม่จะซื้อกับไผแทกมาอยู่ โอ้ย
แม่ บ่ได้มีผู้ใดถือเด้อ
เศร้าสูบยาไผเท่าถือมา
ข้าวนะ บัดมาเห็นบัดนี้ ปัดโธ่ คักอีหลี
งามแน่เนาะ
งามขึ้นบัดนี้ เออ ว่าบัดข้าวสิออกผัดงามนะ นี่ก็ไคแน่อยู่ เป็นตาสิได้ข้าว ของสวรรค์ของบ่าวแป๊บนะคักอีหลีนะ อันแคมอันนะ
เบรก
เออ สิเอาเฮอดอก ที่เก่าเวลาเดิมพี่น้อง บรรยากาศดีดีตรงนี้ ค่อยได้
เฮ้ย
อิหยัง
เอาเบ็ดมันนำคิดนี่
อุ้ย สิไปคิดให้มันยากหยัง อยู่หนองยั่วๆ อยู่
นี่ปลาเข็งนี่
มาเด้อไอ้แก้ว มาคิดเบ็ดในหนอง เออ ไอ้แก้วเราบ่ลงมาอีกบ่
จักเด้ เพิ่นถามเพิ่น ว่าอยากชวนเพิ่นไปสุรินทร์
เอาดังไฟ เจ้าน่ะเป็นคนดังอีกแล้ว
อ้าว คือว่าอันเสี่ยวหัวสิพาแต่โทรศัพท์บ่แม่นบ่มื้อนี้นะ วันเสาร์
ทันมาฮอด นางว่าบ่ทันมาฮอด
โอ้ มาเลยสองผัวเมียน่ะ
โอ้ย ด็อกเตอร์ราม
ไปหาเห็ด
ยังอยู่เฮ้ย
ยัง
อยู่ ยังบ่หาง
มันบ่ได้ห่างง่ายๆ เด้อ ลามนี่เด้อ ขอยย่านมันเต็มต้นอันนี้อยู่ เขาจะบ่เอามดแดงมาปล่อยไว้
เออ มดแดงมาปล่อยไว้หั่นเลย
ข้าเอามดแดงมาปล่อยไว้ผัดนี้ได้
อย่ามดแดงเนาะ แดงกิน
มดแดงกินลูกมัน
นี่หยังเขาเลยเฮ็ด
ไปเบิ่งคุณยายกัน
ได้บ่ ได้บ่
ยายมันแดด เข้าโฮม เข้าโฮม
อย่าเข้าเด้อแม่ เสียมันแปด อย่าเข้ามา
เจ้าบ่ได้ฮ้อนแดดฮ้อนเดือดบ่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ย ฮ้อนก็อดเอา
โอ้
มันบ่แล้ว แน่บ่เบิดมื้อปะ
เจ้าสิเสียแต่หนีห่าน เข้าบ้านมันก็บ่เบิด เดิ่นเจ้ามันใหญ่
ใครกูบ่เสียแต่ว่า
เดิ่นเจ้ามันกว้าง ผู้เบิ่งในป่านี่ก็ อ้าทู ปลูกอิหยังอันนี้นะ บ่ได้ปลูกบ่ เสียซื่อ
ๆ ปลูกหมากพริกนี่มันเห็ดบ่งามนี่ มาเสีย โอ้ย สบายดีพี่น้อง ลูกแต่หยานแล้วแต่ละมื้อนะ
มันแป้นอยู่กะโลกเนาะเจ้าก็
โอ้ย แป้นบ่นี่นี่ สามเทื่อลุกเลย ลุกแล้วก็ก้นปีนได้
ผู้
มาแล้วมันยังขึ้นเด้ มันยังสิบ่ก้น นี่กะติกเลย
แล้วบ่เมื่อยบ่ม้อยบ่ เวลาพักเวลาเซาเจ้าน่ะมีแต่อยู่ในวัดนะ
บ่มีนอนกันลงวัดแล้วได้พักผ่อน ไปวัดพุ้นแหละ
ไป
บ่เคยนอนเวรใด ข้อยบ่เคยนอนเวรจักเทื่อ
เออ บ่นอนเวรเจ้าก็พักแน่
จักแหละ เคยเฮ็ดแหละ
เคยแล้วเมื่อยนะ หลกงุบงอบงุบงอบ เสียอยู่ ไปมาหลกอยู่เฮือนเฮา
โอ้โห เล่นได้แต่นี่แหละนี่ แล้วก็เสียเอา
เฮือนเฮาแฮงโฮกกว่านี้
โอ้ย ปลามันโฮก มันโฮกแต่ว่า
โย ไผสิดู ไผสิดูเชียร์คือเจ้า
ดูแต่ว่าบ่ดูมันก็สิหัวอยู่นี่แหละ มันสิขึ้นบ่ ปลูกอิหยังก็ได้ คันบ่เสียมโกยบ่ได้ ลูกไปโกกอันนี้แหละ
บัดนี้ก้นปีนอีกบัดนี้นะ
เสียมเบิดละก้นปีน
กระเทินได้ก้นปีนแล้วเอาผักหอมมาหว่านซะ
หว่านเลยกู
อยู่ไส
กินอยู่กู ไปกินในกว่า
เออ
ลูกก็ในกว่า หลายแท้ๆ
นี่
หว่านในเตา
ข้ามกระปลูก
บ่
มันขึ้นเอง
แต่ข้าวตะกี้
ไผมาเอาซะ
อีลุน
เออ
เก็บสองเทื่อเลย
อุ้ย ฮ้อนเด้ยาย ข่อยนี่ ข่อยฮ้อน ข่อยอยากยอม
ยอมก็ยอม
<laughs> มันฮ้อน มันฮ้อน เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม
ผัวน้อยมันบ่ได้เสมอไปภาคมึง
นั่นดิ
นี่ ด่ากันแล้วหนึ่ง
บ่ได้แทงแต่ชินำคอ
ปอกหน่อไม้ก่อนพี่น้อง เอามาโฮมกัน
จะแม่นมันบ่มาน มีกินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้องก็บ่มาน
โอ้ย เอาขากล่องมาผิด
เอามาบ่เบิ่งเฮ้ย นั่นแหละ
เอาใหม่
จ้า
ขากล่องอยู่เที่ยงๆ เลย
คือจังว่าใส่ไลน์นะได้บ่ฮู้ ผัวบ่ได้ซ้ำเศร้าบ่
จักสิว่าแต่ซ้ำเศร้ายัง 8 เดือนเลย
หาผัวใหม่ไปสนับสนุน
เจ้าคันบ่มีนะ
ผัวนี่ก็เอาโม่ถ่ายคลิปไป
ฟัง หาผัวใหม่ผัวนี่นะให้กู
ก็บ่อยากได้บ่ได้เลย เพราะว่าบ่เชิงเลย
เนี่ย
น้ำเจ้าหิวอยู่อ่ะ
หิว
เออ เอาละ มื้อนั่นน่ะ
ผัวนี่บกพร่องต่อหน้าที่เลย
FC บอกว่า
โอ้ย บ่ได้ มันเป็นแมง
พูดแต่เรื่องแบบนี้ว่ะ เออ
หมกมุ่นเนาะ
ก็มันสนุกไง
กระเทยพี่น้องเอ้ย สิ่งยังมากมายได้เกิดมาเพื่อคุยจ้านะคะ ใช่ว่าจักรอบ
ก็ FC เจ้าได้แล้ว เว้าให้ข่อยนั่น เออ เจออำมาลาทีไรต้องพูดแบบนี้ตลอดเลย เพิ่นว่า อำมาลาน่ะคนสวยนะ
ก็พูดอย่างนี้แหละ ถ้าไม่พูดแบบนี้ก็ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่แนว
เฮาก็บ่จักแนวสิว่าเด้พี่น้อง หยอกหัวกันนี่แหละ พอได้เว้าได้เล่นได้หัวกัน โอ๊ย
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย บ่ได้ห่วงหยังได๋ ห่วงคุ <laughs> โอ้ย อุกอั่งเด้เนาะ เพิ่นคืออยากจ่อยบ่เดี๋ยวนี้ อีหลีได๋
คิดหลายก็จ่อยแต่ว่า
เบิ่งกว่า
เลี้ยงลูกสองคนเนาะ ก็เมื่อยแน่แล้วเฮ้ย
ถึงเขาแต่เราไม่มีโอกาส
เพิ่นคิดหลายเด้ช่วงนี้
เลี้ยงลูกผู้เดียวนะสู เอาเบิ่งติ เจ้าสิเก่งส่ำใด
เลี้ยงลูกผู้เดียว
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ตัดหญ้าคู่มื้อคู่มื้อ ห้วย มาสะพายเห็นเครื่องตัดหญ้าน่ะก็น้ำหนักหลุดไปละ 5 กิโล
เฮาก็อยากพายแหละมันหลุดเด้ เฮาปัดแฮ่งเฮ็ดเวียกปัดแฮ่งก็ขึ้น
ฉันแฮ่งสั่งใบตัดมาใหม่ อันใหม่แล้วมื้ออื่นจะเป็นเวลาเปลี่ยน
โอ้
อันเก่ามัน
เครื่องตัดหญ้าโอซุกะเจ้านั่นบ่
โอซุกะ
บ่ โอซุกะเจ้านั่นมันเป็นอะไร โอซุกะเจ้านั่น
ก็ตัดได้แต่บักหญ้ายุ บักหญ้าอันนี้
<laughs>
หญ้าในนาตัดบ่ได้ หลังในนา
บ่ ข้อยว่าอัน ทีแรกข้อยก็ว่าอยากลองสั่งมาอยู่อันโอซุกะเจ้านะ เห็นเจ้า
สั่งยังไปเอาในเฮือนน่ะ ยังอันหนึ่งบ่ทันได้ใช้งาน เจ้ามาตัดหญ้าเดินหญ้า
บ่แล้ว เจ้าหาว่ามันบ่ได้ แล้วข้อยก็บ่เอา
ตัด
ตัดได้แต่แบบว่า
เออ ตัดหญ้าในเดิ่นเฮือนนี่นะ นี่ต้นบักหญ้ามันปักส่งเฮานี่นะนี่
ตัดต้นน้อยๆ ได้ หญ้าน้อยๆ ต้นน้อย
ๆ ห้วย คือมันก็ได้เด้ เฮาก็ออกเครื่องตัวนี้มาแล้วมันก็ย่ำเครื่องตัวนี้แหละ
หน่อไม้ก็กระด้งกระดันนำพี่น้อง
โอ้ย มันเบิดยามมันแล้ว
มันเบิดยาม เฮาต้องมาสอมมาไอ้นั่นเอาเบิ่งแน่
มันขึ้นเหี่ยวบ่แล้ว
มันขึ้นเหี่ยว มันมงมันแมงเบิดล่ะพี่น้อง แกงแซ่บๆ มื้อนี้พี่น้อง
ตื่นเช้ามานะ อันปวดหัวตึบๆ นอนเดิกเมื่อคืนนี่นะ เที่ยงคืน
โอ้
หักเพื่อเจ้าของอาบน้ำนู่นนี่นั่น แล้วก็ตี 1
แม่นางเมือจัก
ตี 1 ครึ่งเฮานอนนะ
เมือเที่ยงคืน
ก็พากันนั่งเว้าเล่นกันอยู่หั่นล่ะ ก็ย่างปีกเป็ดนะ ซุเพิ่นก็มานั่งกินอีกเด้อเฮ้ย เบิด
เสียดายเด้ กูบ่อยากนะ
เอาอีหยัง
โอ้ย เกือบมีดนะ
เจ็บอีหยัง
มื้อนี้เจ้าได้มีแต่แนวแท้วะ <laughs> มาเด้อ ไอ้แก้วเด้อ มาเด้อบ่าวเสือ มาปิกนิกอยู่กลางทุ่งอีกแล้วเด้อ
ช่วงนี้เราบ่ค่อยได้ลงมาแล้ว
เบิ่งแน่ข้าวนะพู
โอ้ย ปอกยากอีหลี มันแข็ง เจ็บเล็บเบิด
เอามา
บ่ พอ
เอามาโลด แม่เสี่ยวหักมาโลด
มันบ่ได้หลายเด้แกนี่นะ มันเบิ่งแน่นี่มันบ่ได้ได้
มันกระดันเบิดแล้วนี่ เอามาโฮมกัน เบิ่งแน่มันกระดันนะ ปอกก็บ่ได้
ข้าวเขานะคักอีหลีเอ้ยสิเบิ่งแน่ ข้าวสวรรค์นะ อยู่เทิงนะ เฮ็ดอืดตื้อ
บ่ ข้อยหักเอา
ของเจ้าก็งาม ส่ำนี้อยู่นี่
คอยให้สิได้เอาลงสติง
บ่ นี่ส่ำนี้อยู่ของเจ้าน่ะ
โอ้ย ค่อยลงไป
หรือกว่า
ปื้ออยู่มันก็กว่าแล้ว เข้าแล้วใส่พุ่น
ตัวงาม ตัวงามส่ำนี้ ตัวงามกว่านี้ มันก็ต่างกันแล้วเนาะ อันขาวดำกับขาวบ่ดำ
หากเบิ่งน่ะประมาณส่ำนี้บ่ หากเบิ่งน่ะประมาณส่ำนี้บ่ ความสูงความอิหยังนะ หรือกว่า ได้ข้าวอยู่ดอกปีนี้ผู้ใดก็ได้ เพราะว่าคันมันสิบ่เป็นตอนอันข้าวอัน
เพียนำ
เออ อันนั้น
เป็นเพีย
สิได้ข้าวชุมยายบัวตั้งมาบ่งามอะดิ
แม่น
ปีนะเพิ่นเนาะ แต่เก่านะเขาเรางามงามเว้ย
บ่ เราตัดหลายโพด เราตัดหลายรอบโพด
บ่แม่นเฮ้ย ตัดก็ เออ มันเป็นเพี้ยแล้วก็มันบ่ขึ้นเลย อีกอย่างก็คือหญ้าเฮ้ย หญ้า สำคัญคือหญ้า
แม่นแล้วเนาะ อันนี้คุมหญ้าก็บ่คุม
หญ้าอันนี้อ่อนๆ
นั่นก็บ่มี บ่มีซำนี้
นี่ละหน่อนี่
มีส่ำนี้ได้
นางอยากกินหน่อไม้อันนั้น โอ้ นำเธอนั่น
น้ำข่อยนี่บ่ มันมีหน่อเดียว โอ้ย ตาเมีย
เมียเฒ่าทั้งตาบอดอีก
ว่าขอโทษ
ยมแม่
โอ้ย
สะพอนก็บ่แม็กแล้วนี่ก็ดี
ยมแม่แม่
โอ้ย ทั้งเฒ่าทั้งตาบอดไปเอาของมันได้เท่าเสียว
เปลี่ยนใจไปเอาแม่เสี่ยวเด้อวันนี้เด้อ
สีก็รับตาไว้อยู่
เมียเฒ่าเมียบ่พอ มึงอยู่ได้เมียตาบอดอีกบ่
บ่ามาลา บอกสูตรแน่ เป็นหยังคือจ่อย
คือลาย เฮ้ย
นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส
จ่อยบ่
จ่อยอยู่นะ
จ่อย
คอยเบิ่งจะใส่ชุดนะ มื้อเช้านี่จ่อยอยู่ บ่ได้ไปเว้าให้แล้วเจ้าดีใจดอก
ก็จ่อยลง เจ้าเลี้ยงลูกหลาย เจ้าเลี้ยงลูกสองโตพู้น
เลี้ยงลูกจนจ่อย
ลูกออกมาสองโต
ใช้ละมีดนี่
อยู่ สนามกูเจ็บด้วยตัวนี้เนี่ย
มาปอกซอยกันเนี่ยมันแล้วนี่ ปอกง่ายแท้ๆ หน่อไม้นี่
บ่งคือกันบ่นี่กะ
หน่อไม้ไม่เสี่ยวนี่
บ่ง
มีแต่หน่อไม้บง
หีมอยบ่หลายปานใด
นี่หน่อไม้นี่มันแซ่บ หน่อไม้ไหล
ไหลแล่นนะแม่
ไหลนะแม่
แล่นนะแม่
ไหลนะแม่
สาววันกับสาวแสงนะ เพิ่นไปเที่ยวไสนั่นน่ะ
ไป คือว่าไปสวรรค์มื้อใด ซ้ำพอซ้ำอดได้
เราปะอีกแล้ว
อะโวคาโดแล้วมัน
สวรรค์หรือใต้
เราไปสวรรค์ สาวแสงเว้าอยู่มื้อน่ะว่าไปสวรรค์ เราสิไปตั้งแต่พุ้นแล้ว ตั้งแต่หลายหลัง ตั้งแต่อาทิตย์น่ะพุ้น มันบ่มีรถ เห็นเราถามอยู่ว่ามีเบอร์รถบ่ เบอร์รถโดยสาร
อันนี้เบี้ยมะข้อเลยเนาะ
น้ำ น้ำ
เบิ่งยอดมัน
ก็ไปรับแฟนเขา
หืม
น่าจะ
เฮ้ย มันคือติดดีแท้
เจ้าแซงบ่
น้ำ
เบิ่ง
มาแต่ไส
เจ้ามีความสามารถบ่ ข้อยหาอะไรก็บ่เห็นร่องรอยมัน มันคือติดแป๊บ
ติดกันเลย
มาแต่ไทย เออ
โอ้ย
ตื่นเต้นน่ะ เจ้าแสงจะเอาแฟนมาบ้านเหรอ หรือไปลาดกันเฉยๆ
น่าจะมานี่
ของหมู่
อ๋อ โอ้ สาวแสงไปลาดผู้บ่าว
โอ้ย เขาฮู้กันฮอดที่เลย
เอา ก็ฉันบ่ฮู้เฮ้ย ก็ตื่นเต้นนำฉันแน่
เขาให้ก็ลงเฟซบุ๊ก
ก็เห็นอยู่แวบๆ ก็บ่ได้เห็นหน้าเด้ ก็อยากเห็นนงเห็นหน้าเด้
บ่ทันได้เห็น
อำมาลาเฮ็ดตื่นเต้นแน่
หลานเขย
บ่ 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 น้องจันก็ไว้ที่ตื่นเต้นนำ
<laughs> เพิ่นเอาน้อยใจเขาอีกละ
น้อยใจตัวเองเหรอ
แม่เสี่ยว ข้อยสิถามเจ้า
มื้อใดแท้ข้อยเชิงบ่ มื้อใดข้อยเสี่ยวแต่ดับแต่ไว้
เฮ็ดจั่งใด มื้อเช้านี่กะใส่สูทนั่นสูทเนี่ยตัดหญ้าเลี้ยงงัวเพิ่นนั่น งัวเถิกมันบ่ดมบ่ตอนกอง
มีแต่งัวแม่แค่นั้นน่ะ
แม่เบิด
ข้อยลืมไปว่างัวเจ้าตัวแม่สองตัวบ่ ตัวแม่บ่ เอาคิดว่าเอาเถิกหนึ่งแม่หนึ่ง
เจ้าก็เลี้ยงเถิกไว้แหน่ พอได้แยง
เชิง
เดี๋ยวนี้ได้อันขมักขมำไม่ดีได้เดี๋ยวนี้นะ
ใกล้สิได้แล้วได้งัวกูนะเฮ้ย ใกล้สิได้เอาออกมาปล่อยตื้มอีกเลยได้
สิได้กินเนาะ
โอเคแล้วทุกคน คลิปบ่าวเอื้อก็สิอำลาพาจากก่อนละกันพี่น้อง
สิได้กินน่องมันเลยได้
ติดตามตอนแกงเด้อ ทางช่องไผเนาะ
ช่องอำมาลาจ้า
จ้า
ช่องแม่เสี่ยวอำมาลา
ทีวี
กลากี